เย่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  ได้เวลาสนุกสนานสำราญไม่จำเจปลาดุกกระดุกกระดิกเอาไปผัดพริกอร่อยดีเฮ เชิญสิเชิญมามาทัศนาละครฮาเฮ
โอ้โห นี่อะไรกัน พระอาทิตย์ขึ้นทีละหกดวง อย่างนี้ก็ร้อนแย่นะสิ ก็ร้อนนะสิคะ เจ้าเมืองทนไม่ไหวแล้ว
วิธีเดียวที่จะคลายร้อนคือกำจัดดวงอาทิตย์
ขุนพลกล้าเร่งปฏิบัติ เขาง้างธนู เล็ง แล้วยิง เฟี้ยว ฟึบ หายไปหนึ่งดวงแล้ว ง้าง เล็ง ยิง เฟี้ยว เสร็จไปอีกหนึ่ง
เย่สี่เหลียวสี่เหลียวหายไปเลย
ดวงอาทิตย์ดับไปอีกดวงแล้วเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ขุนพลขมังธนูยิงดวงที่สาม ฟึบ ดวงที่สี่และห้า ฟึบ ฟึบ อาทิตย์ดวงที่หกเห็นดังนั้น
ไม่เอาแล้วเราหนีไปก่อนดีกว่า
แล้วก็รีบลอยเร็วจีหนีไป แอบในถ้ำ
อ้าว
อ้าย
มืด
มืดจัง
ไม่มืดได้เนี่ย
ไงเนี่ยมืดอะไรขึ้น
ว้า
มืด
ช่วยด้วย
มืดจังเลยไม่รู้เนี่ย
ไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นอะไรเลยอุบะ ยิงหมดทุกดวงได้ยังไงต้องเหลือไว้ใช้มั่งสิ ไม่รู้เหรอว่าไม่มีดวงอาทิตย์เลยไม่ได้เฮ้ยโอ้ยไอ้บรืหนาวโอ้ยมืดมองก็ไม่เห็นโอ้ยโอ้ยชนตอไม้เฮ้ยไม่ไหวเจ้ารีบไปจัดการด่วนตามดวงอาทิตย์กลับมาข้าหนาวจะตายอยู่แล้ว
ครับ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 
ผู้ช่วยเจ้าเมืองพาเสือมาทำไมกันล่ะนั่น
ว้า ดวงอาทิตย์ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ออก ถ้าข้าไม่ออกไปจะทำไม เจ้าจะจับข้ากินงั้นเหรอ <laughs>
เออ จริงสิ เรื่องอะไรดวงอาทิตย์ต้องกลัวเสือด้วย คราวนี้ผู้ช่วยเจ้าเมืองลองพาวัวมาบ้าง ด้วยว่าวัวพูดจาไพเราะอ่อนโยน
โม โม ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ กรุณาออกมาเถอะ วัวหนาวจะแย่แล้ว
ไม่ พวกคนใจร้ายใช้เจ้ามาใช่ไหมะ ชะ อย่าหวังเลย ไปให้พ้น
โม
นี่คือสัตว์ตัวที่สามที่นำมาอ้อนวอนดวงอาทิตย์ เจ้าไก่ไม่พูดว่าอะไร มันโก่งคอขัน
เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอก
โอ้ เสียงนั่น ช่างไพเราะกังวานซึ้งยิ่งนัก ข้าอยากฟังอีกสักครั้ง
โอกอีโอกโอกโอกอีโอกโอก
เจ้าไก่ทำสำเร็จ ดวงอาทิตย์ที่หลบซ่อนเพราะความเกลียดกลัวมนุษย์ ยอมออกมาจากที่ซ่อน เป็นดวงอาทิตย์ดวงเดียวที่ส่องแสงยังคุณประโยชน์ต่อโลก และรางวัลของการช่วยโลกครั้งนี้ เจ้าไก่ได้รับอย่างภาคภูมิใจ มันคือมงกุฎสีแดงสดใส
เอกอีเอกเอกเอกอีเอกเอก
นี่คือตำนานเล่าขานจากเมืองจีน ดังนั้นพวกเราก็ตื่นเช้าๆเมื่อไก่ขัน มารับแสงอบอุ่นของดวงอาทิตย์ วันพรุ่งนี้ด้วยนะหลานๆ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ เฮ้อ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 